นี่มาดูกูมาดูกูแบบนี้คือต้อง W Gaming เว้ย
โอเคโอเค
แล้วเรามาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย
แล้วไปแล้วพุ่งยาวแล้วพุ่งยาว
ไอ้เหี้ย
เออ ไอ้ไบร์ทดูนี่คณิตคิดในใจคณิตคิดในใจนับถึงสี่ไว้นับถึงสี่คณิตคิดในใจ นี
อย่าลื่ มเป็นไงอ่ะ
เนี่ยนี่คือถ้า
อืม
skill มึงถึงก็ได้ประมาณเนี้ยไบร์ท เนี่ยคือคนที่แบบเขาชำนาญจริงอ่านเกมขาดอะไบร์ทรู้จักเปล่า
เฮ้ย
เอาดิ เอาดิเอาเพื่อนกูไปละ
อาตึงมากอะ
เริ่มใหม่อ่ะตกเริ่มใหม่
ไม่เอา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  มันมาสักคันนี้เลยมันพาเด้อ
เยี่ยม
ไม่ก็ได้ปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
เอาได้
เต้เต้เอาขวาก่อนเต้ขวาล่างขวาล่างมึงต้อง
ถ้าเป็นเหี้ย
เฮ้ย
ไปละอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะรอรอบหน้าได้นะ
เฮ้ยโดด
ไม่ได้เหี้ย
กูเร็วโดดว่ะเพื่อน สวยอาร์ตยาวเลยแล้วก็ขึ้นข้างบนอาร์ต แล้วก็เลี้ยวซ้าย พอขวาตัน ขึ้นข้างบนสวยแล้วก็ขึ้นข้างบนแล้วก็ซ้าย
มันไปจากไวสัตว์
<laughs> อยู่ที่เดิม ขึ้นอีกอันนี้ต้องขึ้นอีก
ไม่ต้องขึ้นใช่ปะ
แล้วยาวเลยอันนี้หลังคันนี้แหละไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อันนี้กูเอาอันนี้กูเอา
ด่านเนี้ยโคตรยากกูบอกเลย
ด่านเหี้ยอะไร
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
เนี่ยสัตว์อ๋อ
เอ้า
ทำไมไม่เพิ่มอ่ะ อ๋อฮออย่าบอกนะว่า
ไอ้เหี้ยถามจริง
<laughs>
ไอ้เชี่ยอาร์ตอย่างแบกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันไม่เพิ่มชีวิตไอ้สัตว์เพราะ
มันไม่เพิ่มชีวิตเยอะมาก
ว่าชีวิตมันตันเหรอ
เออชีวิตมันตันอยู่
ไอ้แม่ชีวิตแม่งตันตำลงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย พ่อมึงตายสัตว์จะได้ตายแล้ว
โอ้ไม่ทัน
อันแรกหายปูมันต้องเดินไปเลยวะ
มึงต้องเดินเลยเว้ยเมื่อกี้มารออันสองหายก่อนค่อยเดินอ่ะกูอย่าว่าคนอื่นเลยกูตายตั้งแต่ด่านแรกเลยไอ้เหี้ย
เออใช่แล้วหายผมต้องเดินเลย ไป
เหี้ยใบไม่เอาเลยอ่ะใบไม่เอาเหี้ยเลยอ่ะน้องนี่
ไปบอกไหนบอกมึงจะไป โอ้ยไป
เอาไอ้เหี้ย
เจ็บไม่เจ๊โอ้โหไม่เบรกเหี้ย
ตายที่เดิม
ไปเลยเต้ไปเลย
คุย
ไปอย่าหยุดหยุดก่อนเต้หยุดก่อนหยุดก่อน
เจ๊ไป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 หยุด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  มึงรอดูกูดิเหี้ยนี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเต้สัตว์
เฮ้ย W Gaming W Gaming W Gaming เว้ย
คือแบบนี้มันต้อง มาดูกูปุ๊บแล้วอันนี้ดับมันอยู่เลย
ตายสุดท้ายตายเลยผมจะแมน เจ๊โคตรโยนเลยเฮ้ยเอาตึงวะ
เฮ้ย
ตอนนี้กูไม่เห็นอาร์ตตอนนี้กูไม่เห็นอาร์ตแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วจอกระพริบแล้วจอกระพริบแล้ว
เฮียตัวกับพี่ตัวกับพี่เยอะอาร์ตโปสัตว์อาร์ตโปไอ้เหี้ยไอ้เจียวให้ไป
ไม่โยนนะไม่โยนไม่โยน
เป็นไง
เฮียไปโคตรเซียน
เป็นไง
เฮ้ย
ไปเซียนซาด
กูตายละ
ไปโดดขวา
เอ้ยรอดูรอดูนี่เลยรอดูนี่เลย
1 2 3 4
อย่า
เฮีย
เป็นไง
ลืม
เป็นไงเอ้ยเฮ้ย
ตายซ้ายขวา
อย่าลืม
เฮ้ย
โอ้ชิตไปมา
1 2 3
เจมาทำไมอ่ะไอ้ควายเอ้ยยัดแม่
อุ้ย ไว้ตึงมาก
ทำไมคน
ไว้ตึงมาก
เอ้ยเอ้ยยังไงคมคมไว้คมวะ
เหี้ยเจอโคตรโง่เลยเหี้ย
อ้าวทำไมไม่มีลูกกันนี่หรอวะ
มันอยู่ตรงวางมาแล้วไงไบร์ทไออาร์ตกูวางมาแล้วอุ้ย
วางไว้ขวาเลยขวาบนนะ
ไอ้เสี่ยวได้เมื่อกี้ไอ้เสี่ยว
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์ไป
เฮียบล็อกหลอดสัตว์โคตรเข้ม
กระโดด
แปลให้กูแปลให้มา
เอาแล้วแยกกันแล้ว
อะไรกันเนี่ยเฮียไปเลยกลับดิโอ้ยเฮีย
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง หวยควายเจเฮียโคตรโง่เลยสัตว์
เหลือยังไม่คนเดียว
ปึ๊บ
เอาวะ
ปึ๊บรอก่อน
เอาวะ
แล้วเนี่ย
ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยเอาวะบีฮอปวะบีฮอปวะบีฮอปวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปแม่ง trail runner ว่ะไอ้สัตว์แม่ง trail runner เก่า อันนี้คือปรับเซียนเลยนะ
เดินวนก่อนรอบหนึ่งปั๊บ
เอาวะ
รอรถมาปั๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบปึ๊บ
เฮ้ยโอ้โหผิว
ปึ๊บ ปึ๊บ
ผิว
ปึ๊บ
เฮีย
ปึ๊บ
เฮีย
ผิวผิวผิว
ปึ๊บ ปึ๊บโดดปั๊บโอ้โหบอกกูรู้เกมแล้วกูรู้ทริคแล้วกูรู้ทริคแล้ว
อู้ ผิวเล่นดีจริง
เอาไปก็ตายกับกู
มาแล้ว เฮ้ยเฮียเกือบแตก
เชื่อ มันต้องผ่านด้วยจริงว่าเฮียสูตรเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจสัส
ไอ้เหี้ยมันเสียป้อมฟรีไม่ได้เจ
ไอ้เหี้ย
เฮีย
มึงไม่รัก
โดด
ดอดอ
เฮ้ย
โอ้ ดอดอดอ
เฮ้ย เฮ้ย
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 ไอ้สัตว์กูไปด่านยากเลยเพราะกูรู้กูเข้มไง
อย่าไป
ไอ้สัตว์ต้องให้กูแบกไอ้เหี้ย1 2 3 4
แหม่พ่อไงควาย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
1 2 3 4
เยอะ
เฮีย
2 3 4
เยอะ
เฮ
เออี
ย
เหี้ยกูเข้มมันเอาไว้
เอาดิขากลับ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 พอเลยขากลับ หนึ่งเอาดิ
1 2 3 4
อย่า
เฮีย
เออ
ลืม
1 2 3 4 เออ
ควาย เอ้ยอย่าลืม
1
เอออย่าลืม
เฮีย เฮ้ยหลอกนะหลอกเฮ้ยเฮ้ยหลอกนะ
เอา เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะกระโดดหาแม่ไงสัตว์แต่ก็แตก
แถวสเตปแถวสเตปนะแถวสเตป
ไม่กระโดดหาพ่อไงเจสัตว์
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไม่เป็น ไม่เป็นเลข
อย่าผ่านด่านนี้ไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอา
เอ้า เฮียไปกด W ค้างไอ้สัส
เจ๋ดิ
ไม่กูขอรออีกรอบนึงได้ป่ะกูอยากรู้จริงๆว่าแผนกูมันไม่ได้จริงเหรอวะ
อ่ะลองดูเด็ลองดูเด็
ไอ้ W Gaming อะคือกู
โอ้ควายโง่
โชคดีเพื่อน
เออน่าเบื่อว่ะ เอ้าไปก่อนออกอ่ะ
แกบอกเริ่มใหม่เริ่มใหม่
บิโซแบ็ก
เอาฟาเซตขี้บูป่ะ
เหี้ยเต้ ไอ้เต้น่ะตายแต่
มาตามกูไว้
หน้าจุ่มไว้เต้แล้วไปหน้าจุ่มแล้วไปรอ เออ
หน้าจุ่ม หน้าจุ่ม เฮ้ยเอาวะ เอาวะ
เต้ทิ้งกูเต้เต้เต้ขอร้องเต้
เฮ้ยติด
เต้ไม่ตาย
เฮ้ยกูตกโอ้โห
มันด่านี้ไม่ผ่านคิวไอ้สัส
เดเต้เดเต้เดเต้
อุ้ยโคมเต้
เฮ้ย อย่าลืม
เย้ เฮ้ยมันเดินตรงนี้ได้เหรอ
แล้วกูกลับมาเพื่อนต้องกลัวดูเยเจดูเยเจดูเย
เอาไอ้ตัว เฮ้ยรอดรอดรอด
เฮ้ยไม่ใช่วะตายไอ้ควาย
อ๋อ เห็นปะอันแรกไม่ทัน อ่ะแล้วรอบอันเนี้ยน่าจะทันน่าจะนะกูก็ไม่ไอ้นภัสตายตรงเนี้ยแหละที่ตายอ่ะ
นั่นนะ
เนี่ยเขาหยุดตรงนี้ปะ
ว่าเจ๊ต้องมาเจ๊ต้องมา
เฮ้ยแอด
เนี่ยหยุดตรงเนี้ย
โอ้ โอเค
แล้วไอ้ด่านพวกเหี้ยนี่ใครจะผ่านนะ
มันจะมีอันนึงมันยิง3อันนะอย่าลืม
ยิงสามรอบอะที่เราโดนมาเดี๋ยวรอ
รอก็ได้รอนับก่อน3ลูกมา3 ลูกนะ
หนึ่ง สอง
ไปเลยไปเลยไปเลย
สาม
อ่ะดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนยิงเท่าไหร่ 1
นี่ pattern ไม่รู้อันนี้ pattern ไม่รู้
2อ๋อมันค่อยยิงค่อยยิงทีละนัด
เออมันค่อยๆยิงอันนี้ก็ทีละนัดเหมือนกันปะ
แต่ยิงก่อนอันข้างบน
อ่ะดูดิหนึ่ง สองสามโอเคนี่ก็ยิงสามนัดโอเคงั้นแปลว่าไอ้เหี้ยสองอันนี้ยิงสามนัด
โอเคโอเค
อย่าลื
ที่เหลือยิงนัดเดียวหมดเลยที่เหลือยิงนัดเดียวหมดเลยได้ยิงสามนัด
ม
ไอ้เหี้ยยิง3นัดรอเหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยสวยอาร์ตไปเลยอาร์ตไปเลย
อุ้ย เฮีย
เหี้ย
อุ้ย
แต่ที่สุด
ผ่านแล้วว่ะเฮ้ย
อาร์ตแบกมาก
ไอสัตว์สี่คนผ่าน
ไอ้เหี้ยกูก็แบก
อาร์ตแบกสัตว์เหี้ยด่านนี้ไม่รู้แล้ว
มันคือด่านอะไรเนี่ย
ได้
เชี่ย
บอก
ว่ะ
ด่านนี้ไม่รู้ละด่านนี้ไม่รู้ละด่านนี้คือเฮียอะไรวะเนี่ย
เลยมันคืออะไรอ่ะ
อย่างน้อยมึงก็ให้หัวใจเพิ่มมาหน่อยก็ได้นะ
เหี้ยสู้บอสชัวร์เลยวะ สู้บอสด้วย
มอนพ่อมาริโอเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เอ้ยกูไม่อยากเหยียบตรงแตกๆเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ แต่กูไปเอง
โอ้แม่งล่วงแน่เลยตรงแตกๆเนี่ย
โอ้ยพัดลมมา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยน่ากลัวยิ่งหายเลย
อะไรวะ
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย
สัตว์
ตายแล้ว
เฮียอะไรใหญ่วะไอ้สัส
กูตายแล้วกูตายแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยยังไม่อ่านหลบเร็วมันมาแล้วกูแตกเออ
เฮ้ยเวง
เจเจแล้วซ้ายเจไป
นี่ลูกแก้ว
เฮ้ยเกวง
แล้วซ้ายเลย
โอเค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 
เจลูกแก้วอยู่ล่างสุดเลยล่างสุดเลยลูกแก้วอยู่ล่างสุดเลยนะ
เต้ไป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 
มาเจมากูเวง
ตามมันมาหามึงแล้วอาร์ตมันมาหามึงแล้วอาร์ต
เฮ้ยทางไหนคือทางไหนคือทางไปวางวะเพื่อน
เออซ้าย
ข้างบนข้างบน
แต่ข้างหน้านั่นแหละข้าง
บนเต้
เต้วิ่ง
โอเค
บนข้าง
ข้างบนอย่างเดียว
มาแล้ว
บนข้างบนข้างบนข้างบนต้องมีคนตายคนหนึ่งนี่กูเป็นประโยชน์ละ
เฮ้ยสวยไปโหไอ้ใบแม่นมากอะ
เชี่ย แม่งโคตรเอาอ่ะแม่นมากอาร์ตวิ่งมาทาง
ไอ้ลูก
มึงใส่แก้วแล้วไหมหรอ
ใส่แล้วอันหนึ่งใส่แล้วอันหนึ่งมันมีต้องมีอันหนึ่ง
รอ อาร์ตถือมาแล้วอาร์ตถือมาแล้วอาร์ตถือมาแล้ว
โอเคอาถึงมาแล้วอาถึงมาแล้วโอเคอาถึงมาแล้ว
เชี่ยแล้วไง
เราต้องไปเอาใช่ปะ
เฮ้ย เต้อย่าเพิ่งเต้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูค้างเฮ้ย โอ้
เต้ไปรอดอุ้ยเต้ได้กลับเลยเต้ได้กลับยาวเลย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 
กับยาวเต้กับยาวกับยาวกับยาว
เอาไปไหนอะ
นี่ไงกลับแล้วเนี่ย
อ๋อ มันวิ่งเป็นสี่เหลี่ยม
ไม่ทางนี้ทางนี้มันทางเกิดไอ้เต้
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวมันวิ่งมาสวนกูไง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เอา safe เอา safe เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ใช่
อ๋อ
ต้องรอมันขึ้นไปวิ่งไปเลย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 
ไม่ไปเลยไม่ไปเลยไม่ไปเลย
เฮ้ยวิ่งกลับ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 ไปเต้กลับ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 
อาร์
ไปเลยไปเลยไปเลยเต้ไป
โอเคไปไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
เลยไปเลยไปเลยตามไปเลย
ไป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  เหมือนเดิมเต้ทางเดิม
เต้เต้ซ้ายซ้ายหน่อยน้องซ้ายซ้ายซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งกูกลัวมึงเสียวตก
อันนี้ไปเลยได้ปะ
ขวาเลยขวาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยยาวเลยยาว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เลยเฮ้ย
มันเหมือนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกลับ
จะมาเฮ้ยเหมือนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับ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 
จะมา
เดี๋ยว
กลับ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 ไอ้เต้แบกไอ้เต้แบกแล้วไอ้เต้แบกแล้วจบพ่อ
จบละ
เฮ้ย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 เต้เต้กลับเต้
มันมาแล้ว
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วมันพอมันไม่มาแล้วมันไม่มาแล้วมันไม่มาแล้ว
ขึ้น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  ตั้งใจเดินแล้วตรงเนี้ย ค่อยๆเดินนะ
ไอ้เต้อย่าเดินนะ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเสียว
จะมาแล้ว
โอ้ ย
เนี่ยจบลงวะ
แล้วไปตัวเราไปกี่วะเนี่ย
เอายังเหรอ
โอ้ย
ฮะ
ไม่จบว่ะ
มีด่านหนึ่งนี่ไงเนี่ยฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวไปไหนอะ
อ้าว
จบแล้ว
จบแล้วเชียจบแล้วว่ะ
เฮีย
เฮียเล่น
เฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ยจบ
กันไหม
ว่ะ
ภายใน10 นาที
ไอสัตว์เล่นจบภายใน10 นาที
เรา
จะตึงจัด
ไอ้เหี้ยสี่คนมาไงอะ
จบแบบไม่ตายเลยปะ
เอาจริงเหรออาร์ตเออออกเดี๋ยวาเอา
พออาร์ต
<laughs>